เจ้ากาบพวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพอะไรในบทเรียนนี้
โอ้
พนักงานในซุปเปอร์มาร์เก็ต
พนักงานในซุปเปอร์มาร์เก็ตทำงานที่ไหน
ควรจะเป็น ทำงานในซุปเปอร์มาร์เก็ต
พนักงานในซุปเปอร์มาร์เก็ตสวมเสื้อผ้าแบบไหน
โอ้
สวมชุดยูนิฟอร์มที่ทำงาน
พนักงานในซุปเปอร์มาร์เก็ตทำหน้าที่อะไร
โอ้
จัดเรียงของบนชั้นวางของ และ ส่งเสริมการขายและช่วยลูกค้าทำการชำระเงิน
ถูกต้องทั้งหมดเลย
กาบกาบกาบ
เด็กๆ คุณเข้าใจไหม